สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอฮานอยปกตินะครับ ฮานอยปกติของวันที่3 มกราคม 2565 นะครับสำหรับฮานอยปกตินี้ก็คือเลขจากประเทศเวียดนามนะครับเลขจากประเทศเวียดนามนะครับจะมีทุกๆวันนะครับออกเวลาประมาณสัก 6 โมงเย็นนะครับ6 โมงเย็นถึง6 โมงครึ่งนะครับของทุกวันทุกวันนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเป็นหลักนะครับทุกวันทุกวันเลยนะครับชนชอบค่อยจัดนะไม่ชนไม่ชอบก็ลุ้นๆกันไปไม่ต้องง้อไม่ต้องอะไรเพราะว่ามันมีให้เราชมทุกวันอยู่แล้วล่ะวันนี้ไม่ทันก็ไม่เป็นไรไม่ต้องหงุดหงิดนะ บางคนก็กด ไปวินาทีสุดท้ายอ่ะที่เขาจะปิดอ่ะไปกดส่งเนี่ยมันก็หมุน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 โอ้โมโหหงุดหงิดมากเลยอะไรเงี้ย โมโหหงุดหงิดพอผลออกมามันไม่เข้า <laughs> มันไม่เข้าก็กลายเป็นอารมณ์ดีนะ โชคดีของข้าพเจ้าที่มันหมุนแล้วมันส่งไม่ไปสักทีอะไรเงี้ยประมาณนี้ แต่ถ้ามันเข้าล่ะครับเนี่ย <laughs> แต่ถ้ามันเข้าโอ้เสียดายเสียดายหงุดหงิดเลยประมาณนี้มันสองอารมณ์นะ พยายามคิดบวกนะครับไปยังไงก็ช่างยังไงก็ช่างอ้าวไม่เป็นไรไม่ทันไม่เป็นไร คิดบวกไว้จะได้ ผลดีมันจะส่งผลถึงเราเองนั่นแหละไม่ได้ไปผลเราคิดบวกไม่ใช่ว่าจะส่งผลดีถึงคนอื่นหรอก ส่งผลดีแก่จิตใจเรานี่แหละประมาณนี้คนอื่นเขาก็พลอยดีด้วยนะถ้าเกิดเราคิดบวกนะ ใครๆก็อยากจะ คบค้าสมาคมหรือคุยกับคนที่คิดบวกนะ ใครที่คิดลบนี่ไม่มีใครอยากจะคุยด้วยคบด้วยหรอกประมาณนี้อะไรๆก็ เป็นลบไปหมดประมาณนี้ มันไม่สบายใจประมาณนี้นะครับ ก็ขอขอบพระคุณนะครับเราก็มาชมกันเลยนะครับ ฮานอยตามนี้นะครับเอาจดไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวจะคุยเรื่องอื่นไปเรื่อยๆที่มันจะคุยทุกเรื่องที่มันไร้สาระ <laughs> ประมาณนี้นะครับจดไปนะครับขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับอย่าลืมกดถูกใจนะ ใครที่กด ติดตามแล้วก็กดถูกใจอย่างเดียวใครที่กด ยังไม่กดติดตามก็กดติดตามก่อนแล้วก็กดถูกใจทุกคลิปทุกคลิปทุกคลิปเลยเป็นกำลังใจให้ช่อง vip tammada นะครับขอขอบคุณนะครับขอให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่จน เอาสองอย่างแค่นี้พอแล้วชีวิตนี้เนาะ ไม่เจ็บไม่จนคือไม่เจ็บไม่ป่วย สุขภาพดี ไม่เป็นความดันเบาหวานไม่เป็นอะไรทั้งสิ้น ไปเป็นโรคเดียวทีเดียวเลยโรคชราเนี่ยประมาณนั้น โรคชราตอนอายุ90 95 93กำลังดีนะ 93 94 95กำลังดีถ้าเกิดใคร มีลูกมีหลานดูแลนะ แต่ถ้าใครไม่มีลูกไม่มีหลานดูแลถึงมีลูกมีหลานเขาไม่ดูแลเราก็ไม่ต้องไปอยู่ถึงขนาดนั้นหรอกไปอยู่ระดับสัก70ก็พอละ70 80 70 80เนี่ยต้องไปเที่ยวทุกที่ให้เสร็จก่อนนะ ก่อนที่จะไม่มีแรงไปเที่ยวนะประมาณนี้นะครับอ้าว คุยเรื่องไร้สาระจบแล้วเท่านี้ก่อนแล้วกันมัน3 นาทีแล้วก็คงเท่านี้นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีครับสวัสดีครับ